มาเด้อค่ะพี่น้องดอกแคลวกดอกแคกินกับป่นกุ้ง เนาะค่ะเนาะ
โอ้โหเนาะ
ป่นกุ้งคือสิแซ่บ
รอน้องเฮล
ไปทำงานป่ะค่ะบ่ได้ เราก็บ่ค่อย
โอ้ยแล้วเอามาลูกก็เจ้าเลย
เดี๋ยวก็เป็นขาซุมื้อนี้หรืออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ก็บ่ค่อยเห็นนั่น รูปบ่ล่ะผักแคเลย
ตัวอะไร จับตัวกินโลด
แม่บ่แก่ติแม่
เนี่ย
แก่
ลูกแก้วเดี๋ยวไม่เยอะเลย
แก่ติ
เดี๋ยวมัน
ทานแล้วก็สิสำบายแหน่
เออ
กันว่า ทางใดน้อค่ะฝนตกมาดีแท้เนาะ ดีให้ดีขาดแต่ฝนก็ได้ ทางนี้แต่ว่าบ่ตกก็ได้ เนาะ ขอบคุณหลายๆได้อจ้าเด้อ ทั้งเฮ็ดแนวกินนำค่ะพี่น้องค่ะทั้งเฮ็ดแนวกินนำ ก็เลยอั่นบ่ สวัสดีค่ะแวะส่งกำลังใจฝาก จ้าฝนตก ไม่ได้เห็นคลิปอยู่ รอคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณจ้าที่แวะส่งกำลังใจตอนเช้า ทานแล้วก็สิสำบายแหน่
เออ ไอ้เรื่องมันกินของสั่ง ร้านค้าดิ กูเลยไปนั่งนี่มันกินตั้งกินหัวที่ก็ มาแล้วก็ไปถึง
ปลาทูอยู่ก็เลยบ่ว่างค่ะพี่น้อง
หำจังไหนมันสองหมูก็มันเลี้ยงก็
มาจ้าสิซุปบักหมี่มื้อนี้ค่ะสิซุปบักหมี่
ตาหรือว่าง่ายเป็นใจ เนี่ยกินบ่หอย
ต้มไข่พอเป็นยางกรอบ
มาบ่มีบ่อยแก่กินกิน ไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือ
ปานใด
ไปจับ
เราก็บ่ค่อยกิน
โอ้ยแล้วเอามาให้ลูกก็เจ้าเลยมือ
เอามาเล่นนะ
ขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อ
การ
ทั้งเฮ็ดแนวกินนำค่ะพี่น้องค่ะทั้งเฮ็ดแนวกินนำ ก็เลยอั่นบ่
ทายไม่ไหล แล้วทีนี้ว่าเดี๋ยวนี่ขนมมาแจกของสอง แม่อีหลี
สวัสดีค่ะอีกรอบเพชรแนบเขาน้ำพี่น้อง โอ๊ย แต่เป็นหยังกะหักก้อนเดียว
เอาขนม เอา ย่างเอิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน อันนี้ก็ตัวประกอบไลฟ์สดนะคะแล้วบอกอยากร่างนี้กันพี่น้อง ก็เป็นขาสมือหรืออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยก็บ่ค่อยเห็นนั่น รูปบ่ อาการผู้ไลฟ์สดเบิ่งหนูเปิดเบิ่งกันว่าเป็นตะไลได้พอครึ่งชั่วโมงว่า เป็นหมู่แต่ว่าบ่ได้แวะหากันเพิ่นว่าทันได้ส่งหากันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นทันได้ส่งหากันเพิ่นได้แวะหากัน จ้าก็จะได้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ได้ติด ค่ะ คุณพี่สุรินทร์ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ ไลฟ์ยามมื้อเช้าลองเบิ่งค่ะ มาบ่ตก ดีแท้ฝนตกก็ได้พี่น้องทั้งใดก็ได้